ครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ ไอ เอฟ เอ็ม ครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาโกงเกม อะไรนะนี่ตอนจำไม่ได้ละไอตัวเนี้ยลูกตาดากอนหรือเปล่า ดากอนหรือ Monster City หรือเปล่าครับ Monster City ครับ อันนี้ก็อยู่กับน้องต้นนะครับ น้องต้นเขาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่างแรกคุณก็ต้องมีเกมแฮกหรือเกมอะไรเนี่ย เค ไอ อะไรสักอย่างครับ ก็พอคุณโหลดมาแล้วคุณก็ต้อง root ก่อน ครับ ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่า root ต้อง root อยู่แล้วครับโปรแกรมตรงนี้ คุณก็ โหลดมาแล้วคุณก็เข้าโปรแกรมนี้ก็ได้ หรือโปรแกรมกุญแจนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าผมจะแนะนำโปรแกรมนี้แล้วกัน ก็กดเข้าไปตรงนี้ โอเคครับ แล้วถามว่ามันโกงได้หรือเปล่าก็ ไม่ได้ครับผมลองหมดแล้วครับ คือโกงแล้วมันก็ ขึ้นไม่มีสัญญาณเน็ตทั้งๆที่เน็ตผมก็วิ่งนะครับอ้าวแหลกครับไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ โอเค แล้วกดยุบ ยุบเสร็จหายอ้าวเอาแล้วไงครับ เครื่องมีปัญหาหรือเปล่า ไม่ได้ครับก็ขออภัยในความที่คลิปมันยาวนะครับ ก็ บวกดิ หายงั้นก็เอาโปรแกรมแกมแฮกเกมแฮกก็ได้นะครับ ก็กดเข้าไปดีกว่า ดูอยาก อันนี้ก็ไม่ได้อีกยะ สัตว์จริงแล้วไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าเจ๊ง โอเคครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับมันก็จะได้โปรแกรมนี้ไปนะครับ ให้คุณลากไปไว้ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ โปรแกรมนี้สามารถโกงได้ทุกเกมนะครับ แล้วก็รอครับ นี่ก็ดูน้องมันเล่นเกมนะครับ เข้าไปตรงนี้ดี ครับ เดินออกไปเลยครับดู แล้วก็ตีดีครับ นี่ครับ ก็รอครับ
ไม่
ก็รีวิวเกมเศรษฐีก็ได้นะครับ แล้วก็โพสต์ใต้คลิปมาได้นะครับ อยากให้ผมรีวิวอะไรครับ ผมจะทำตามนะครับ บางทีผมก็ไม่ว่างนะครับ นี่ครับ ก็เข้ามาอย่างนี้แล้วก็รอ อ้าวแหลกซะงั้นใครมาเยี่ยมฟาร์มเนี่ย ดอนหรือเปล่า ดอนหรือเปล่า อ้าวดอนมาเยี่ยมฟาร์มผมซะด้วย เพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่ใครหรอก แหลกๆครับ โกงมาเยอะ โกงจนมันไม่ให้โกงครับ นี่ฮะ กลับไปเยี่ยมมันบ้าง อ้าว โห เพื่อนมันเก็บไอ้นี่ให้
ตอนนี้เรา
เสร็จยังเสร็จแล้วอยู่
โหลด ตอนนี้เรากำลังทำการดาวน์โหลด
เสร็จยังวะ ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็จะมาโกงตังครับ ก็ใส่จำนวนตังค์ที่เรามีครับ มันโกงได้ครับ โกงไปโกงมาแล้วมันก็ขึ้นน้ำตาไหลครับ เก้าแปด แปดเก้า ห้า
ดาวน์โหลดโปรแกรมกันเลยได้ที่
นะครับ ก็รอครับ พอมันมาหน้านี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่ตังค์เลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนตังค์ที่เราอยากได้ครับ สมมติว่าผมอยากได้สักพันล้านนะครับ กด กดอ่ะตำรวจแล้ว นะครับ คุณก็เก็บตังค์ขึ้นเดียวครับ ขึ้นปี๊ดเลยครับ หนึ่งบีครับ หนึ่ง หนึ่งพันล้านนะครับ ขึ้นจริงๆครับ แต่ว่ามันจะร้องไห้นะครับ ต่อไปก็ที่พันแปดนะครับ เอ้ย หมื่นแปด แปดสามนะครับ กดค้นหาครับ น่าจะเหมือนแบบค้างๆครับ ไม่ต้องกลัวครับ แต่มันก็หลุดครับ โกงไปก็เท่านั้นแหละครับ ก็จัดเต็มไปเลยครับ อันนี้ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มีคนเรียกร้องมา ได้แล้วครับ นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่การผลิตผลไม้ครับ แล้วก็ใช้ตังผลิตเลยครับ เจ็ดหมื่นห้าพันครับ นี่ครับ ก็ได้แล้วครับ คราวนี้คุณก็กดออกจากนี่นะครับ คุณผมไม่มีเพชรนะครับ ผมก็ลืมบอกไปว่าผมไม่มีเพชร พอกดออกปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะร้องไห้ขึ้นมาครับ ท่าทางร้องไห้นะครับ คอยดูนะครับ ผมรับประกันได้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ พอหลุดเป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิป